สวัสดีค่ะ ปิ๊กจากช่อง Pikaholic นะคะ วันนี้ปิ๊กจะมา unbox ค่ะ สกินแคร์แล้วก็เครื่องสำอางจากประเทศ Malaysia อ่ะทุกคนงง <laughs> คือทุกคนอ่ะเคยดูแบบพวก unbox สกินแคร์จากเกาหลีญี่ปุ่นใช่ไหม แต่จะบอกว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศ Malaysia เนี่ยก็จะมีสกินแคร์ที่น่าสนใจ คือเขาจะมีเอ่อร้าน drugstore ชื่อ The Guardian นะคะ ไม่มี The ทุกคน มันชื่อ Guardian นะ นี่ ถ้าใครเคยเห็นตามเซเว่นอ่ะ มันจะมี product ของ Guardian มาขายอยู่บ้าง แต่ว่าอันเนี้ยเขาเป็น drugstore แบบสไตล์วัตสันเลยนะทุกคน ซึ่งสิ่งที่เราซื้อมานะคะ จะบอกว่าเอ่อมันอยู่ในงบเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ก็คือช่วงนี้ค่าเงินไทยแข็งมากเนาะ ไปประเทศไหนก็คือปกติเนี่ยหนึ่งริงกิตของเขาอ่ะก็จะประมาณ สิบ บาทไทยนะ แต่ว่าตอนนี้มันลงมาถึงประมาณแบบ เจ็ดจุดแปด เจ็ดจุดเก้า หรือประมาณ แปด บาทกว่าๆเลยอะทุกคน มันก็เลยแบบว่า เอ้ย ถูกมาก เราก็เลยแบบว่าช็อปแชปนะคะ สินค้าต่างๆมาให้ดูกัน ซึ่งเป็นสินค้าที่แบบอาจจะบางยี่ห้อมีในไทยนะ บางยี่ห้อก็คือเป็นของเกาหลี แต่เป็นเกาหลีที่ไม่เข้าไทย เออ แล้วก็บางยี่ห้อเป็นสินค้าแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็น local brand เออ เหมือนที่แบบว่าแบรนด์ไทยต่างๆ ทำลิป ทำสกินแคร์ออกมาอะไรอย่างเงี้ย ของที่ Malaysia ก็มีเหมือนกัน เพราะว่า อ่า Malaysia อย่างที่ทราบกันดีเนาะ สาวมุสลิมก็จะเยอะ เขาก็จะมีเครื่องสำอางที่ผลิตโดยสาวมุสลิมเพื่อสาวมุสลิม เธอมันเก๋มาก แต่ว่าเสียดายนะ ฉันซื้อมาแค่แบบว่าชิ้นสองชิ้นเท่านั้น ตอนนี้แมวก็จะเริ่มบุกแล้ว <laughs> โอเค น้องไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะ เดี๋ยวเราจะควานเลย เราไม่เรียงลำดับใดๆทั้งนั้น ตัวแรกก็คือเป็น oil นะคะ มันเป็น มันเขียนว่าเป็น Pure Olive Oil นะทุกคน คือมันจะมีความแบบว่าคล้ายๆ Baby Oil นะ แต่ว่าเป็นเหมือนแบบเขาเน้นสารสกัดจากธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลองซื้อมา ชื่อยี่ห้อว่าซาฟินะคะ อันนี้ made in made in ที่ไหนเอ่ย ตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นแบรนด์ของประเทศ อ๋อ Malaysia แหละ แต่ว่าผ่านมาตรฐานการรับรองของสิงคโปร์ด้วย อืม ตัวนี้นะ เดี๋ยวขอแกะเลยละกัน ตัวกลิ่นก็เป็นกลิ่น olive oil ธรรมดาเลยนะ พอ blend แล้วมันก็จะให้ความชุ่มชื้นกำลังดี แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเหนียว ถ้าเทียบกับเอ่อ baby oil ยี่ห้อ ยี่ห้อในบ้านเราอะ พวก baby oil จะมีความหนึบกว่านะ อันนี้จะมีความ light กว่า ไม่มีกลิ่นน้ำหอมอะไรเฉพาะตัวนะ ก็คือเป็นกลิ่นไอตัวสารสกัดนี้เลยอะ ก็คือเป็น rosehip แล้วก็เป็น olive oil ถือว่าอันเนี้ย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแค่ประมาณร้อยเดียวในปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ตัวต่อไป <laughs> อันนี้เป็นมาร์คโคลนนะทุกคนเป็น clay mask ก็คือจะเป็น coconut mask ก็คือช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วก็ firming นะ ตัวนี้เขาบอกวิธีใช้ว่าก็คือเหมือนแบบข้างในมันจะมีซองของผงมาร์คใช่ไหม แล้วเราก็จะสามารถเติมน้ำหรือว่าเติมนมเติมโยเกิร์ตอะไรเงี้ยเข้าไปผสมแล้วก็เอามามาร์คเป็นมาร์คโคลนเนาะ พอรอให้แห้งก็ล้างออกอะไรเงี้ย คืออันเนี้ยน้องสาวเราหยิบมาเพราะว่าแพ็กเกจมันน่ารักดีแบบเหมือนถ้วยโยเกิร์ตอะไรเงี้ยเออ ตัวต่อไป ตัวนี้เป็นสกินแคร์ใน ตำนานนะ เห็นบล็อกเกอร์หลายคนเคยรีวิว ก็คืออันนี้ก็ไม่แพงนะประมาณหลอดละร้อย ก็คือเป็น balm จากตัวมะละกอเนาะเป็น ointment ตัวนี้ก็จะเอามาทาพวกแบบ มุมเล็บทาศอกใดๆนะทุกคน คือ balm <laughs> คือมันมีความเข้มข้นอยู่เหมือนกันนะ เอ้ย คือเขาจะมีความแบบว่า หนักอะ่ะ อืม อันเนี้ยแบบอาจจะใช้ทาแบบอย่างที่บอกทาตามจุดดำด้านใดๆนะ ถ้าทาตัวเลยก็คือนอกจากว่ามันเปลืองแล้วเนี่ย <laughs> ก็คือมันจะค่อนข้างเหนียวหนึบ อืม อุ้ยอันนี้แอบเหมาะกับตัวพวกแบบ เขาเรียกอะไรมุมเล็บที่มันแบบกระด้างของดิฉันมากนะทุกคน เออ ก็คือเราก็กลิ่นแบบ <laughs> กลิ่นมะละกอ <laughs> ตัวนี้นะ น้องชื่อยี่ห้อ Real Pow Pow เออ ตัวนี้ made in ที่ไหนเอ่ย ออสเตรเลียนะทุกคน ก็คือเป็น product มาจากออสเตรเลียนะ อืม หาซื้อได้ที่ เอ่อ Malaysia แต่ไม่แน่ใจว่าที่ไทยมีขายไหม เหมือนเคยเห็นแวบๆในวัตสัน แต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นแล้วเนาะ อืม ตัวต่อไปจะไปกันที่งานผมนะ งานผมก็คือจะบอกว่าพวกวิตามินใส่ผมเขาแบบมีให้เลือกหลากหลายและลานตามากทุกคน อันนี้ก็คือเป็นน้องยี่ห้อชื่อเอ่ออันนี้เป็นน้องอีลิปนะคะ น้องอีลิปก็จะเป็นวิตามิน hair ก็คือตัวนี้จะช่วยเรื่องของแบบว่า ฟื้นฟูเส้นผมมีส่วนผสมของ Moroccan oil นะ อืม ตัวนี้ก็ไม่แพงแบบประมาณห้าสิบบาท ตัวนี้เป็นของน้องชื่อยี่ห้อวิต้าแคปนะ ก็คือเป็น hair vitamin เหมือนกัน อืม เอ๊ะหรือเขามีชื่อยี่ห้อด้วยชื่อมาคาซิโซนะ ตัวนี้เป็น product ของอินโดนีเซียนะคะ เออทำไมเขาไม่ส่งมาขายบ้านเรา เอ้ยแต่มีภาษาญี่ปุ่นด้วยอะ เออ มันเป็น product ที่แบบว่าน่ารักน่าใช้นะ ตัวต่อไปเป็นมาร์กอีกแล้วนะ อันนี้ก็คือเป็นการนิเย่สูตรแตงโมทุกคน ก็คือเป็น มาร์กหน้า watermelon เนาะ ก็คือเป็นแตงโมช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นเนาะ ต่อไปก็คือเป็นทิชชู่เปียกที่มีผสมผสมของ micellar นะ อันนี้จะเป็น product ของเอ่อตัวร้าน Guardian เอง เออ ก็คืออันเนี้ยเหมาะกับการแบบว่า ไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดไม่กี่วันนะเออพกไปเช็ดหน้าอะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆตอนไปก็คือลืมเอา cleansing ไปเหมือนกัน ก็ต้องใช้ทิชชู่เปียก แต่พอเป็นทิชชู่เปียกธรรมดา มันไม่ค่อยเหมาะกับการเช็ดหน้าทุกคน บางทีแบบว่ามันมีแอลกอฮอล์หรือมีอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่นี้มันจะเป็นแบบผสมรีมูเวอร์มาให้เลย แล้วก็ราคาค่อนข้างโอเคก็เลยหยิบมา จริงๆใกล้หมดแล้วนะ อ่ะ เมื่อกี้ที่พูดถึง Product ของ local brand นะคะ ตัวนี้แอบอ่านยากนะ ชื่อ อ่า คริสเซนไหม เออ เขาจะเป็นแบบว่า คอนซีลเลอร์นะ ซึ่งเมื่อกี้ลองใช้แล้วก็คือมีความประทับใจนะ เขาบอกว่าเป็น sweat proof นั่นนะ ก็คือกันเหงื่อนะทุกคน แล้วก็มีความ หนา คือเนื้อจะมีความ creamy หน่อย แล้วก็ไม่ตกร่องนะ อืม แล้วก็สีอะค่อนข้างมีเฉดแทนให้เลือกนะทุกคน เออ ด้วยความที่อย่างที่บอกว่าพอมันเป็น Product Local แล้วสีผิวเขาอะสีผิวคน Malaysia คนไทยอะก็คือเป็นเฉดแทบจะเฉดเดียวกันเลย ก็คือมีทั้งผิวสองสี ผิวสีน้ำผึ้ง แล้วก็ผิวสีแทนอะไรเงี้ย เออ อันนี้ค่อนข้างชอบ คือถ้าไปอีกก็จะซื้อนะทุกคน แต่อันนี้คือความที่เราไม่รู้จักแบรนด์เขาอะแต่เขามีอยู่ในแบบร้านระดับแบบวัตสันร้าน drugstore อะไรเงี้ย เราก็เลยหยิบมาลองเนาะ เอ้ยก็เก๋อะแล้วคือแบบเขาเรียกอะไร แท่นขายอะก็จะเป็นแบบว่าหน้านางแบบหรือไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าของแบรนด์ด้วยไหมนะ เออ มันเก๋มากเลย โอเค จริงๆใกล้หมดแล้วนะ เพราะว่างบ หนึ่งพัน บาทจริงๆ เมื่อกี้ก็ตกชิ้นละเกือบเกือบร้อยอะไรอย่างเงี้ย เอามารวมกัน เออ แล้วก็ต่อไปที่ซื้อก็คือเป็น Revlon Color Stay ตัวนี้นะคะ ที่ซื้อ Revlon มาก็อย่างที่ทุกคนทราบว่าตอนเนี้ยเขายกเลิกแบบยุติการขายในไทยแล้วเหมือน shelf ตามห้างต่างๆ ก็เริ่มจะเคลียร์ของแล้วมันไม่ค่อยมีของใหม่มาขาย ไม่แน่ใจว่าที่ Malaysia ก็ประกาศยกเลิกเหมือนกันหรือเปล่า เพราะว่าตอนเราไปอ่ะของก็เหมือนไม่ได้มีของใหม่มาเติมนะ แล้วก็เหมือนเขาจะเคลียร์ shelf ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าอยากลองรองพื้นตัวนี้ก็เลยซื้อมาเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น เอ่อ เป็นตัว Color Stay นะ เป็น Light Cover เข้าใจว่าน่าจะเบากว่าพวกแบบ Cover Stay ที่มีเลข ยี่สิบสี่ อ่ะ ที่มันแบบว่า cover ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่าพวก เอ่อ Photogenic อะไรเงี้ยเนาะ อันนี้ก็คือพอมันเบากว่า แล้วก็มาในขวดที่ ไซส์กำลังดีก็เลยหยิบติดมือมาด้วยนะทุกคน โอเคใกล้หมดแล้ว ในงบ หนึ่งพัน นะ <laughs> เดี๋ยวจะมีแถมอีกตัวหนึ่งที่เกินงบ หนึ่งพัน มาให้ดู โอเค อันนี้เป็นตัวสุดท้ายละของล็อตนี้นะ ก็คือเป็นวิตามินซี ห้าร้อย กรัมเนาะ คือจะบอกว่าวิตามินใดๆต่างๆที่ Malaysia มีให้เลือกเยอะมาก แล้วก็ราคาถูกมาก ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของภาษีหรืออะไรหรือเปล่าที่แบบว่าพวกเอ่อ supplement ของเขาอ่ะจะค่อนข้างราคาดีกว่าบ้านเรา โอเค ทั้งหมดนั้นก็เป็นที่เราแวะไปช็อปมานะที่ร้าน Guardian ในงบ หนึ่งพัน แต่ว่าก็จะมีเป็นสินค้าเป็น feel แบบว่าเป็นแบรนด์ counter brand ก็คือ Eucerin นั่นเอง คืออันเนี้ยมันราคาดีกว่าบ้านเรานะ เออ ก็จะเป็นตัวไฮยาลูรอนคูณสามนะคะ เป็น day cream อันนี้ <laughs> จะบอกว่ามีภาษาไทยด้วยนะ ด้านหนึ่งเป็นกลุ่มของ aging อันนี้ซื้อมาให้คุณแม่นะคะ เออ ก็คือราคาโอเคนะ พันนิดๆอะไรเงี้ย ด้วยค่าเงินด้วยแหละ มันทำให้เรารู้สึกว่าถูกกว่าซื้อที่ไทยเนาะ แล้วก็ <laughs> ที่ประทับใจก็คือได้ของแถมแบบเป็นเซตใหญ่จุใจแบบเบิ่มๆมากเลยนะ ก็คือแต่ว่าไอตัวที่ได้มาเป็นกลุ่มของ acne พอดี ก็คืออยากลองตัวกลุ่มของ acne ของ Eucerin เหมือนกันเนาะ เพราะว่าเรายังไม่เคยลอง อืม เท่าที่เคยใช้ Eucerin อะตัวที่เป็นไวท์กลุ่ม whitening ของเขาอะเรารู้สึกว่าแอบไม่ค่อยได้ผลกับผิวเรานะ เออ ไม่รู้ว่าคนอื่นใช้แล้วเป็นไงบ้าง แต่ของเราค่อนข้างเฉยๆ อืม อันนี้ก็มารีวิวสั้นๆเท่านี้ก่อนเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ตั้งใจไปช็อปอะไรขนาดนั้น พอดีจริงๆก่อนกลับเวลามันเหลือ แล้วก็เงินที่แลกไปมันเหลือนิดหน่อยก็เลยแบบเออไปลอง Shopping ดูอะไรเงี้ย โอเค ก็ได้มาในงบ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็สำหรับคอนเทนต์อื่นๆเกี่ยวกับเกาหลีเนาะ ตอนนี้ปิ๊กยังไม่มีแผนไปเกาหลีนะ แต่ว่ายังส่งลูกค้าไปทำศัลยกรรมเรื่อยๆเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจศัลยกรรมเกาหลีก็อย่าลืมปิ๊กนะ เพจเดี๋ยวปิ๊กจะขึ้นให้ข้างล่างหรือว่า add ไลน์มาก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ปิ๊กด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ